สวัสดีค่ะ ปอนขออนุญาตพาทุกคนไปทำความรู้จักกับบริษัท Thongtae Asset และบริษัทในเครือกันค่ะ บริษัท Thongtae Asset ได้ทำการก่อตั้งบริษัทโดยจดทะเบียนในนาม บริษัทศรีราชาโกลเด้นแลนด์เมื่อปี 2006 หลังจากนั้นในปี 2008 ได้จดทะเบียนในนาม บริษัท Thongtae Asset และบริษัท Golden Service Apartment และได้ดำเนินบริษัทมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ซึ่งในปัจจุบันมีโครงการต่างๆ ที่อยู่ภายใต้ บริษัท Thongtae Asset และบริษัทในเครือกว่า 10 แห่งด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมเอกลักษณ์เสริฐพรศรีวิศวกรประจำบริษัท Thongtae Asset ครับ ระบบการก่อสร้างของบริษัทเราจะมีด้วยกัน 3 รูปแบบนะครับ 1. ระบบการก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กก่อด้วยผนังอิฐแดง ซึ่งผนังอิฐแดงเนี่ยจะทำให้ลูกค้าสามารถทุบเปลี่ยนแปลงผนังบ้านได้ โดยต้องปรึกษากับทางวิศวกร เพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อโครงสร้างหลัก ซึ่งถ้าลูกค้าจะทำการเปลี่ยนแปลงทุบผนัง ซึ่งมีผลกระทบต่อโครงสร้างหลัก ลูกค้าจะต้องทำการเปลี่ยนแปลงหลังจากหมดระยะเวลาประกัน 5 ปีไปแล้ว 2. การก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กก่อด้วยผนังอิฐมวลเบา คุณสมบัติของผนังอิฐมวลเบา นั้นมีน้ำหนักเบาทำให้ลดภาระการรับน้ำหนักของโครงสร้างหลัก และอิฐมวลเบามีลักษณะเป็นฟองอากาศทำให้เป็นฉนวนกันความร้อนได้ดี ลดการทำงานของแอร์และสามารถทนไฟได้ 4 ชั่วโมง 3. การก่อสร้างด้วยระบบอลูมิเนียม formwork ซึ่งการก่อสร้างแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทยมากขึ้น เนื่องจากความแข็งแรงในการก่อสร้าง โดยการเทคอนกรีตในที่ไม่มีเสาและคานทำให้การตกแต่งภายในใช้พื้นที่ได้เต็มที่ และลดการรั่วซึมของรอยต่อผนังได้ดียิ่งขึ้นครับ
บริษัทของเราเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำที่มุ่งเน้นตั้งใจทุ่มเท เพื่อพัฒนาที่อยู่อาศัย ให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างครบวงจร สู่การเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ ก้าวหน้าและเติบโตต่อเนื่องอย่างยั่งยืนทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่า โครงการของเราได้มาตรฐาน และยังสามารถเพิ่มความคุ้มค่า คุ้มราคาและมูลค่าในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ ปอนขออนุญาตยกตัวอย่างโครงการที่กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในปัจจุบันนะคะ นั่นก็คือโครงการ Golden p i w a พนัสนิคมอมตะค่ะ ที่ดำเนินการภายใต้บริษัท Thongtae Asset จำกัดนั่นเองค่ะ ซึ่งแบบบ้านมีให้เลือกด้วยกัน 3 รูปแบบ บ้านแฝดบ้านเดี่ยว และบ้านเดี่ยวแบบพูลวิลล่าค่ะ จะเป็นการยกเอาแบบบ้านมาจากที่บางแสนนะคะ ยังคงคอนเซ็ปต์ของความน่ารักอบอุ่น แล้วก็เหมาะสำหรับทุกๆวัยค่ะ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจะเป็นในเรื่องของสีค่ะ ที่มีการปรับให้ดูสุขุมมากยิ่งขึ้น และพื้นที่ที่รองรับสำหรับครอบครัวใหญ่อีกด้วยค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่ามีรปภและกล้องวงจรปิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ และยังรองรับการติดตั้งโซลาร์เซลล์อีกด้วยนะคะ และสำหรับไฮไลท์ของโครงการเลยนั่นก็คือบ้านเดี่ยวแบบพูลวิลล่าค่ะ ที่ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโซนพนัสนิคมเลยก็ว่าได้ค่ะ มาพร้อมกับพื้นที่เริ่มต้นถึง 93.75 ตารางวาค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและ 2 ที่จอดรถค่ะ ด้วยทำเลของโครงการนะคะ ที่อยู่หลังโรงพยาบาลพนัสนิคม เดินทางสะดวกค่ะ แล้วก็โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติทำให้คุณได้เหมือนพักผ่อนอยู่ตลอดในทุกๆวันเลยค่ะสำหรับราคาของโครงการนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 3 ล้านไปจนถึง 7 ล้านบาทค่ะ โครงการ Golden p i w e บางแสนหนองมน โครงการตั้งอยู่บนทำเลวิวเขา ใกล้บางแสนและมีเส้นทางการเข้าออกที่เชื่อมต่อกันกว่า 4 เส้นทางค่ะ แบบบ้านสไตล์นอร์ดิก มีทั้งบ้านแฝดบ้านเดี่ยว และบ้านเดี่ยวแบบพูลวิลล่า ด้วยทำเลวิวเขาทำให้ผู้อยู่อาศัยเหมือนได้สัมผัสกับธรรมชาติในตลอดทุกๆวัน ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งปี อากาศถ่ายเท การันตีด้วยยอดขายกว่า 272 ยูนิต ใครที่กำลังมองหาแบบบ้านสไตล์นี้ทำเลดีๆ แบบนี้ในบางแสนแทบไม่มีแล้วค่ะ โครงการ Golden Valley ศรีราชาค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ใจกลางศรีราชาเลยนะคะ เดินทางง่ายแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น J Park โรบินสันศรีราชา เซ็นทรัลศรีราชาค่ะ ห่างจากมอเตอร์เวย์ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 10 นาทีเท่านั้น และมีแบบบ้านให้เลือกด้วยกัน 3 แบบค่ะ มีตั้งแต่ทาวน์โฮม บ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวค่ะ ถนนเข้าออกโครงการกว้างมากๆทำให้เข้าออกได้สะดวกค่ะ และภายในตัวบ้านก็ถูกจัดวางฟังก์ชันไว้ได้แบบลงตัวมากๆ ราคาเริ่มต้นเพียง 2 ล้านต้นๆ เท่านั้นค่ะ คินคอนโด คอนโดหรู 38 ชั้น เห็นวิวทะเล ติดถนนสุขุมวิท ตรงข้ามกับโรบินสันศรีราชาค่ะ สามารถใช้ส่วนกลางให้เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ได้เลยค่ะ จีคอนโด 2 คอนโดสำหรับคนรุ่นใหม่ เหมาะสำหรับคนที่กำลังเริ่มทำงาน คุ้มกว่าเช่าอยู่ หรือว่าจะซื้อไว้ปล่อยเช่าก็คุ้มค่าค่ะ ด้วยบริษัทของเรามีนโยบายสร้างบ้านเพื่อให้เข้าถึงได้กับคนทุกกลุ่ม จึงมีความหลากหลายของแต่ละโครงการที่เราใส่ใจจะพัฒนาให้บริษัทของเราดำเนินไปตามจุดประสงค์ ที่เราต้องการเข้าถึงลูกค้าอย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทขอขอบคุณลูกค้าที่ให้ความสนใจ และเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บริษัท Thongtae Asset และบริษัทในเครือจะได้เคียงข้างและมอบความสุขให้คุณดั่งคนในครอบครัวค่ะ